สวัสดีครับผมสวัสดีครับก็อยู่กับแม็กคันเร่งจมนะครับผมนะฮะนี่ก็ มาตักทรายเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะใส่ชุดเชลมานะครับผม ทำชิว ซื้อตัวละ20 บาทนะครับผมตลาดนัดคลองถมละหานทรายนั่นเองนะครับตอนนี้เราอยู่ชลบุรีนะครับผมนะครับมาตักทรายเหมือนเดิมนะครับผมนะครับวันนี้วันฝนตกด้วยตอนประมาณช่วง เช้านี่แหละนะครับผมเช้า บรรยากาศตักทรายนะครับผมโอ้ซันนี่ครับผมนะครับ เมื่อเช้ามากับเฮียนะครับเฮียมาส่ง ก็ขึ้นรถมาทรายแล้วก็จะไปดูหางมันได้คืบหน้าไปเท่าไหร่แล้วนะครับผมนะครับต้องไปดูหางกันนะครับ12 เมตร 50นะครับผมตัวนั้นนะครับผมที่จะไปวิ่งงานที่ชัยภูมินะครับขอนแก่นอะไรพวกนี้แหละนะครับอีสานเจอกันได้นะครับผม ประมาณ15 ตักนะครับผม15 ตัก ก็ไม่น่าจะเกินนะครับโอ้ฝนมาแล้วพี่น้องฝนมาแล้วฝนมาแล้วดูบรรยากาศดูบรรยากาศก่อน เป็นไงล่ะ แต่ดูภายในครับดูละ ดูภายใน ไม่มีแต่นะครับผม เมื่อวานเด็กน้อยขอสามชานะครับแต่ว่าบ่ได้นะครับผม ดูสภาพ <laughs> ดูสภาพครับผม เบิ่งเอาเบิ่งเอาเท่นะเป็นเอกลักษณ์ของนิสสันเลย นะครับผมนิสสันมิกทัมนะครับผม เดี๋ยวเราไป ออกไปดูหางกันแล้วกันนะ ไปครับผม ไปกับ UD 360นะครับ หัวเดิม เครื่องเปลี่ยนใหม่ครับผมคันนี้โอ้โหเป็นไงล่ะ แรงนะครับ นี่เป็นไงล่ะสับเกียร์รอเลย ฝนตกนะครับผมหน้างานนะครับผม โอ้มาแล้วมาแล้วพี่น้องพี่น้องมาแล้ว ขึ้นปากบ่อทันมาเนี่ย หน้างานก็ค่อนข้างจะลื่นนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปดูหางอีกนะครับว่าเสร็จก็อยากให้เสร็จเร็วๆแล้วครับจะได้ไปวิ่งงานวิ่งอะไรนะ คนก็ตีกอล์ฟกันนะเยอะแยะ อันนี้ทีมงานไหนน้อย ชนะอะไรเนี่ย สินคณะอะไรเนี่ย กระบะดำ ฝนมาแล้ว ค่อนข้างจะดังนิดนึงนะครับ รถการ์ดนะครับผมคันนี้เป็นรถการ์ด หน้างานก็จะเละนิดนึง ที่มาเอาทรายเนี่ยเละนิดนึง โอ้ยฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย พูดนะ จากมาแล้ว ปิดกระจกก่อน ไม่ นี่สวยครับ ยินดีแอน ว้าว ตอนนี้เกียร์หนึ่งไฮนะครับผม หนึ่งไฮ เห็นไหม บอกกับเปียกนะพี่น้องโอ้โหนะจอดมาเศร้าเนี่ย นะครับตากฝนนะครับ บอเปียกพี่น้อง เปียกกางเกงผมเบิดล่ะ ว่าไหวดินี่สิเนาะ โอ้ย ไปครับผมไป นะครับขึ้นปากทางมาก็ฝนตกเลยนะ โอ้ โอ้ยเนาะเกียร์กับมักหลุดเลยดิ เกียร์มันชอบหลุดนะครับคันนี้นะครับผมโอ้ บ่ไหวเลย ชอบหลุดเกียร์3นะครับโอ้ตกแล้วครับผมในบอนะครับดีขึ้นนะขึ้นทันนะ ขึ้นไม่ทันอีกงานเข้าเลยตอนขึ้นมันจะลื่นนะครับผมแบบ ขึ้นปากทางเรา เอาแล้วพี่น้องฝนตกแล้ว เอา ชิบหายแล้ว ปัดน้ำฝน ใช้ได้ครับผมใช้ได้ ปัดน้ำฝนนะครับผมใช้ได้เยอะ ไม่รู้ว่าน้ำจะรั่วตรงไหนอีกนะครับน่าจะรั่วตรงหัวเก๋งนะครับผม ดูรอยน้ำเมื่อคืนที่มันหยดก็รู้แล้ว นะครับหน้าปัดนะ เปียกหมดอะเบาะเบอร์อะไรเปียกหมดอะ มันน่าจะรั่วที่หัวนะครับ มันจะมี เบ้านะครับเบ้าที่ว่า ใส่นะครับ ใส่ไฟนั่นเองนะครับมันก็น่าจะหยดตรงนั้นนะครับลงมา ก็ ไปพี่น้องไป จะได้ไปดูหางกันว่ามันถึงไหนแล้ว เอ้ย ข้างหน้าเราก็น่าจะตกหนักเลย ตกหนักเลยทีเดียวนะครับผม ไปครับ นะครับผม ก็ขึ้นถนนใหญ่มาแล้วนะครับผมนะครับเลียบมอเตอร์เวย์นะครับผมนะฮะ นี่ ฝนก็ตกลงมาโปรยปลายนะครับอย่างแรงนะฮะ ข้างหน้าคือเป็นตะแห้งครับพี่น้อง รถห้องก็สิบเวทไข่อยู่สติ เป็นไข่ที่แท้ละรถคันนี้ โดนน้ำไม่ได้ครับผมสตาร์ทมาติดนะครับผมบอกให้คันนี้ รถสวยรถรอน้ำเตยมาแล้ว รถน้ำเตย เอ้ย เอาเข้าคือหมดกำลังวะ เอา36แซงได้นี่ก็โอ้ หนักเติบอยู่โอ้โห ยางปัดน้ำฝนครับไม่ดีแล้ว โอ้ตายตายตายเบิ่งมืด กล้องอ่ะมันเบิ่งเห็นอยู่เด้แต่ว่าเข้าสายตานะแบบว่า มันแนมลายตาเลย มันกวดน้ำฝนมาเบิดอ่ะพี่น้อง อ๋อ สีครับผมสีหายแล้วกัน ไม่ไหวครับผมเนินนี้ สี่แล้วกัน4 โลแล้วพี่น้อง4 โลแล้ว4 โลแล้วครับ ไหวไหมเนินนี้ไหวไหม ไหวแล้ว175แซงเราไปแล้วหรือว่า195นะเมื่อคันเมื่อกี้ ไหวแล้วครับผมโอ้โหแซงเราไปแล้วครับผมรถการ์ดนะครับผม26เมื่อกี้ เอ้ย ฝนกำลัง จะตกหนักนะครับผม ไม่รู้หางเราจอดตากฝนไม่รู้เป็นไงบ้างนะครับต้องไปดูครับ ต้องไปดูกัน นะครับ ฝนตกหนักพอสมควรครับเมื่อกี้นะครับผมนะครับเราก็ออกเส้นบางระมงนะครับออกสายไประยองนะฮะ ไป แล้วก็วนขึ้นสะพานนะครับผมนะฮะไปเส้นบางละมุงก็จะไปทะลุ แยกกระทิงรายนะครับ โอ้ยเปลี่ยนเกียร์อีกแล้ว จะบอกนี่อีกแล้ว ของโค้งไปเรื่อยๆนะครับอันตรายนะครับโค้ง ฝนตกเลย เสียงอะไรดังติดฝนตกนี่ดังไปทั่วที่ ติดดังตอดสอดแน่ยังแน่ไปเลยนะครับหน้าฝนนะครับผม ทำอะไรก็จะยากนะฮะ ทำอะไรติดๆขัดไปหมดแล้วครับหน้าฝนนะครับผมนะฮะไม่ว่าแต่6 ล้อเอ่ย10 ล้อ รถล่องเอ่ยอะไรติดขัดไปหมดเลยครับนะครับหน้าฝนหน้านี้นะครับ เป็นหน้าที่ หน้านอนมาก <laughs> นะพี่น้องหน้านอนนี่ลีเด้หน้านี่ นอนอยู่ซื้อบ่ต้องเห็นหยัง บ่มีเวียกความ รถใหญ่นี่ก็จะไม่ค่อยมีงานนะครับผม ของส่วนใหญ่น่ะเปียกไม่ได้เลยนะครับผมของส่วนมากนะเปียกไม่ได้ เอา เห็นไหมคลุมผ้าใบเนี่ยเห็นไหม ก็คลุมผ้าใบเงี้ย ถ้าเป็นตามดอย่างเงี้ยนะครับผมน้ำรั่วเข้า กระบะนี่ตายเลย ของเปียก งานงอกเลยนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปครับผม ครับตอนนี้ก็เข้ามาใน สวนนะครับมันจะเป็นสวน มะม่วงนะฮะ ของเฒ่าแก่ผมนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวไปดูที่ลานตากทรายของเฒ่าแก่ผมนะเห็นไหม ลานตากทรายนะครับ วันนี้ก็น่าจะตากทรายไม่ได้เพราะว่า ฝนตกหนักนะครับผม นี่รถตักก็จอดละ ตากทรายนะครับ ไม่ไหวเลยไม่ไหวโน่นโน่นโน่นหางผม พี่น้องหาง นี่เลยหางผมจอดอยู่นี่ครับผม ก็ ยิงทรายเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พ่นสี รองพื้นนะครับผม พ่น สีรองพื้นเดี๋ยวดูกันว่า จะ เอาสีไหนนะครับผมนะฮะ รอดูแล้วกันว่าจะเอาสีอะไรนะครับสวย นี่ ก็แกก็ขายนะครับขายทรายด้วย ขายทรายเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ เอาหลักๆเลยก็ทำงานเกี่ยวกับพ่นทรายนะครับนะฮะ เอาทรายไปขายนะครับ พวกพ่นเรือพ่นอะไรประมาณนี้แหละเอาไปยิงทรายนะครับ ไปเดี๋ยวเราก็จะดำนะครับไป ครับก็ดำทรายนะ นี่ เราก็จะให้มันเอียงนะครับผมนะฮะ โอกาสที่จะล้มนะครับผม มากเลยทีเดียวนะครับ ต้องดูให้ดีครับผมนะพื้นที่ที่มันเอียงนะครับ เราต้องถอยให้มันตรงๆ ไปครับผมต้องไปเอาทรายอีกเดี๋ยวไปดูหางกันนะครับว่า ถึงขนาดไหนละนะครับ นี่ครับผมหาง ครับลงมาดูหางกัน วันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเห็นไหม ปัญหามันเกิดอยู่ที่ฝนนี่แหละมันทำอะไรไม่ได้นะครับ ตกหนักด้วยวันนี้นะครับผมน่าจะตกทั้งวันด้วยแหละ ไม่รู้จะเอาสีอะไรดีนะครับผม โอ้ฝนตกพี่น้องฝนตก นี่น่าจะเป็นเครื่องยิงทรายของเขานั่นเอง ไหม ราวกันหมาก็ตรงนี้นะนี่ ราวกันหมาบาอะไรพวกนี้ครับ พ่นสีใหม่หมดนะครับผม ใส่ สีอะไร อีบ็อกซี่อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับผมฮะ ก็โอเคอยู่นะครับผม ฝนตกโปรยปลายกัน หนักเลยทีเดียวนะครับ อ๋อพี่น้องเดี๋ยวไปเอาใส่สักรอบนะครับนี่ ครอบผ้าเบรกนะครับ ลูกหมากนะฮะ ลูกหมากต้องเปลี่ยนใหม่นะฝนตกพี่น้อง นี่ลูกหมากต้องเปลี่ยนใหม่ ลาวแล้วแต่เขาพ่นสีแบบว่า เนี่ยสีรองพื้นก่อนนะครับผม ดูก่อนว่าจะพ่นสีอะไร ดูหางตัวนี้ดูหาง ตรงเตง เมื่อก่อนจะเป็น หางถุงลมยกนะฮะถุงลม หางถุงลมมันจะมีตัวนี้แต่เขาถอดออกแล้วแหละ ทำยากนะครับผม นะเท่าแก่ผมมี ฮิตาชิโคมัสุก็มีนะครับผม รถไม่เก่านะครับใหม่ๆอยู่เลย นะฮะ ไม่ได้ใช้โหดสมบุกสมบันอะไรขนาดนั้นนะครับผม เนี่ยครับเราอยู่ ใต้ฟ้ามันก็เป็นแบบนี้ละ โอ้โห เผานะฮะ พ่นสีรองพื้นหมดครับแหนบเนิบอะไรนี่ ก็เหมือน เราแบบเอาโมนิฟายใหม่แบบ แกะทุกชิ้นนะครับผมแทบจะทุกชิ้นเลยก็ว่าได้นะครับผม 80% เลยนะ นี่ครับ ใต้ถุงใต้ท้องนี่ แล้วก็จะยิงทรายนะครับใหม่หมดเลย จะพ่นสีอะไรมารอดูกันครับว่าพ่นสีอะไรกันครับ ไปครับผมไปเอาทรายต่อครับผม หัวก็อยู่อู่ช่างลานนะครับผม อู่ช่างลานก็อยู่ไม่ไกลจากนี่ประมาณสัก 3-4 โลนะครับอยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ 3-4 โลแล้วกัน ฝนตกก็เปียกหมดแล้วผมเนี่ย เดี๋ยวจะไปเอาทรายนะดู เท่นะคันนี้นะผมบอกเลยเท่ผมชอบ อยู่ดีคันนี้ผมยังชอบเลย ไปครับ ไปต่อ ก็ เอาทรายมาดำเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะครับเถ้าแก่แกก็จะกองทรายขึ้นนะครับเพื่อให้น้ำทรายมันอยู่ข้างล่างนะครับผมนะฮะให้มันแห้งเร็วๆ นี่ครับเดี๋ยว โอ้เปลี่ยนเบิร์ดเลยเมื่อกี้ นี่ครับผม มาแล้วนะครับนี่ หางผมมาแล้วพี่เจี๊ยบแกก็จะ เอาหางผมนะครับไปไว้ที่อู่นะครับผมนะฮะเพราะว่ามัน ถ้าทำแบบกลางแจ้งเนี่ยฝนมันจะตกนะครับผม อันนี้เป็นทรายละเอียดนะเนี่ยนี่ทรายละเอียดครับผม มีคนมาซื้อนะครับเยอะเลยคนมาซื้อก็เยอะนะ ไปแล้วครับผม สุดยอดเลย หางแม็กคันเร่งจมมาเนี่ย โอ้ ครับ โอ้ เผาแดงเลยครับผมอย่างเท่ครับ คันนี้แม่งโคตรเท่เลย หางเนี่ย เหลี่ยมเป็ดเลย เท่มากเลย ไปครับไปดูครับเดี๋ยวผมก็จะขับเอารถ นิสสันคันนี้ไปจอดที่นู่นแหละอู่ครับ ไป นะครับผม ก็มาถึงอู่เรียบร้อยนะครับผมนี่ อู่นะครับอุปกรณ์เยอะแยะเลยครับผม คันนั้นก็จะทำเป็นหัวลากนะครับ อยู่ดีไม่ทำคันนั้น น่าจะมีเครื่องแล้วแหละคิดว่านะ เดี๋ยวเอาเข้าช่องนี้นะครับผม พ่นทรายยิงทรายเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ มาดูว่าจะใช้สีอะไรสี แบบไหนนะครับผมนะฮะ นี่ครับก็พี่เจี๊ยบกำลังถอยนะครับผม ตามครับตามพี่ตามเยอะๆนะครับ ถ้ามันบิดแล้วต้องตามนะครับผม ตามเยอะครับตามเยอะๆพี่ เผาแดงเชียวนะครับเห็นชัดแจ๋วเลยครับ เท่เหมือนกันนะอย่างชอบอย่างชอบนะครับอย่างของชอบเลย วัยรุ่นสายยุ่นนะครับผม ไปตามไปครับผมตามไป ครับ ตามไปครับตามไปตามไป ตามมาครับตามมาตามมาตามมาเรื่อยๆครับ ตามมาพี่ตามมา ดุมแดงเลย บางคนก็ยิงสีเสร็จเรียบร้อย นะครับ ได้ครับเหลือว่างเยอะพี่ ตรงเลยตรงเลย ตรงอย่างเดียวตรงอย่างเดียวเลย ตามไปตามไปโอ้ พอแล้ว ยอด รายละเอียด ยอดครับผม เห็นไหม สีแดงแจ๋วเลยเหมือนญี่ปุ่นเลยครับ
เดี๋ยวมางี้หน่อย
เดี๋ยวลงมาครับ ลงมาเอาไอ้นี่ออกก่อน เดี๋ยวยกออกก่อนครับผมครับ อีกครับอีก
พอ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 แล้ว
พอครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อ
ช่างบอกว่าพอครับ เป็นไงครับ
ข้างนี้โล่งไว้เผายัดข้างนี้วะ
27ยัง เลี่ยมๆอยู่เลยนะครับผม ใช้งานน้อยครับผมแต่อายุนานแล้วนะครับผมจะเป็นคนปู่แล้วแต่ว่าแบบรักษาสุขภาพดี ผมเปรียบ นะครับเปรียบให้ดูเลยนะครับ คล้ายเป็นรุ่นคุณปู่ไปนะครับผม อายุการใช้งานไม่เยอะแต่ว่าอายุเยอะนะครับผม เลี่ยมเลย ยูโรวันนะครับผมตัวนี้ยูโรวัน แท้เลยครับผม เบิกห้าง ไงพี่เจี๊ยบ พอแล้วเนาะ นี่แหละ อันนี้เหลือทำอะไรพี่
เหลือแต่งล่างนิดนึง
อ๋อ แต่งข้างล่างนิดนึง นี่ครับ ไปดูครับพี่เจี๊ยบ กับลุงแดงนะครับผม แกชื่อว่าลุงแดงนะครับ
เข้าห้องอ่ะใช่ไหม
ใช่ไหม กำลังวิเคราะห์อยู่ครับผม เป็นจังใด
ไม่วิเคราะห์ทำวิจัย
วิจัย
หมดแรงแล้ว
หมดแรงเหรอ
เขาขึ้นมาหมดเลย
แดงแป๊ดเลย เผาอะ อย่างเท่เลยทีนี้ตัดกันมั่วซั่ว
ถูกจะแพงก็แดงไว้ก่อน
นั่นแหละต้องสีแดงไว้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะฆ่าลาตีอีก
นะ แล้วทำอะไรต่อเนี่ยยิงทรายอีกวะเนี่ย
ยิงออกไปจบ
อ๋อ
เลย งานนี้เจ๋งหมดแล้วลากไปเลย
ออกตัวไหนเนี่ย
ต้องใส่ถุงใส่ท้องอะไรอีกก็เยอะ
อ๋อ
งานเก็บมาก็เก็บงาน
งานเก็บก่อนนะครับผมนะครับแล้วก็ไปยิงทรายใต้ท้องอีกนะครับผม
ยิงซ้ายใส่ท้องคุณจุ่มสีอีกเยอะแยะ
พ่นสีอีกโอ้
ขายจบแล้ว
ทำเนียนจริง แบบทำให้เป็นหางใหม่เลย เงาแวบในพริบตานะครับ
เก็บรายละเอียดอีกเยอะแยะ
แจ๋วเลย จากหางเก่าๆนี่
เออ
เริ่มกลายมาเป็นหางใหม่แล้ว
เอาไปเสร็จเลยคาไว้เลย ไม่เกี่ยวของเราเหรอ คาไว้เหรอ
มันเหมือนมันบางๆนะแต่มันไม่บางนะครับผมหางนี้นะครับ ผมมองไปแล้วมันเหมือนมันเบาอะนะ ฮะ เบาก็ คล้ายๆมันจะเหมือนบางๆแต่มันไม่บางหรอก หางนี้หาง นานละเป็น10 ปีแล้ว มันได้ใช้สักที นานๆทีใช้นะครับผม
ก็ทำง่าย
จอดไว้เฉยนะครับ
นี่ครับนี่
เพลาที่ว่าอีก2อันนะครับที่ใบพ่นสีข้างหลังนะครับผมนะ เดี๋ยวจะเอามาใส่เป็นแดงหมดเอ้ยเท่เลยทีนี้ ไม่รู้ใต้ท้องจะเอาสีอะไรนะครับผมอ่ะนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามแม็คคันเร่งจมนะครับผมนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป ดูหัวฟูโซ่ กันต่ออีกนะครับผมนะฮะ อยู่อู่ช่างลานนะครับผมไปยังไงก็ขอบคุณ FC ครับผมสวัสดีครับ